มาชมกันนะคะเขาซ้อนเลย วิวสวยมากค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ วันนี้พี่ต้อยพามาชม อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีนะคะ ห้วยน้ำรี อำเภอท่าปลาอุตรดิตถ์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะ แหล่งพักผ่อนเขามีสะพานให้เดินด้วยค่ะ ให้เดินชมวิวนะคะนี่ค่ะ มีสะพานให้เดินชมวิว นี่ค่ะ อ่างนี้ล้อมรอบไปด้วยภูเขาเลยนะคะ ภูเขาสวยล้อมรอบเลยเป็นชั้นเป็นนั่นเลยนะคะดูค่ะ สวยงามมากเลย นี่ค่ะ พาชมนะคะ พาชมอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งพักผ่อน ให้ชมวิวได้อีก ธรรมชาติได้อีกแห่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ นี่ ภูเขาสวยเลย นี่
ห้วยน้ำรีนะคะ
สวยงามมากค่ะ
นะคะ ที่ท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ สวยมากเลยค่ะ มีทางลงมาด้วยนะคะ
นี่
ชมวิวแต่เราไม่ได้ลงไปนะคะเราอยู่
โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ มาชมอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีธรรมชาติสวยงามค่ะสวัสดีค่ะ